สวัสดีครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
วันนี้มาสัมภาษณ์ลูกค้ารูปหล่อนะครับ ท่านหนึ่งนะครับผมที่มาซื้อรถที่โตโต้คาร์นะครับ เดี๋ยวชมดูว่าทำไมคุณผู้ชายท่านนี้ถึงเลือกที่โตโต้คาร์ครับผม สวัสดีอีกทีครับพี่ครับ
สวัสดีครับ
ผมโตโต้ครับ โตโต้สัมภาษณ์พี่อะไรอยู่ครับพี่
พี่แจ็คครับ
พี่แจ็คนะครับ โอเคครับ เคยคุยกันแล้ว วันนี้พี่แจ็คมาซื้อเป็นรถอะไรนะครับ
เป็น Camry ครับ
ซื้อเป็น Camry อืมซื้อกับเซลล์
เอ่อคุณอลิซาเบธสุดสวย
ชื่ออะไรครับ เอ เอลิซาเบธนะวังบักกิงแฮมในอีสานคนเดิมนะครับผม ก็เหตุผลวันนั้นก็คุยไปแล้วเนาะ
ใช่ครับ
ว่าซื้อไปเพราะว่าดูว่าตอบโจทย์ความคุ้มค่าของทางพี่แจ็คแล้วก็คุณผู้หญิงได้ถูกไหมครับ
ใช่ครับ
แล้วของพี่แจ็คนี่คือเห็นได้ข่าวว่าอยู่ในแคมเปญด้วยเนาะ
อ่าใช่ครับ
แคมเปญก็คือรับรถภายในห้าวัน ก็ตอนนี้รับรถภายในห้าวันก็คือ ถ้ารับภายในสามวันจะได้จับ ห้าพัน บาท ถ้ารับภายในห้าวันจะได้จับ สามพัน บาทนะครับ ซึ่งตอนนี้รู้สึกลูกค้าที่รับภายในห้าวัน ปกติลูกค้าจะรับรถโดยมากประมาณสิบวันครับนะครับผม ซึ่งลูกค้ารับรถในห้าวันตอนนี้มีประมาณกี่เจ้าครับทีมงาน ไม่ไม่รู้ละหมายความว่าที่รับภายในห้าวันตอนนี้มีประมาณกี่เจ้านะครับสามเจ้า แล้วที่รับรถภายในห้าวันอ่ะสามเหมือนกันโอเคครับก็พี่แจ็คก็เป็นท่านที่สี่ก็สมมติถ้าเกิดว่าถึงวันที่สามมกราที่เราหมดเขตก็จะมีแค่สี่ท่าน
ครับ
อันนี้รู้เรื่องเลยครับพี่นะครับ
<laughs>
ก็ขอให้พี่แจ็คเป็นหนึ่งในบุคคลผู้โชคดีนะครับผมแล้วก็ยังไงก็แล้วแต่ก็เดี๋ยวขออนุญาตตรวจสอบอีกทีแล้วกันนะครับ ในวันที่มารับรถแบบนี้นะครับว่าพี่แจ็คพอใจในบริการเซลล์เอลิซาเบธณวังบักกิงแฮมแดนอีสานของทางโตโอโต้คาร์หรือไม่
ได้ครับได้
ถ้าในกรณีที่พี่แจ็คพอใจในโหนกแก้มอันงดงามของทางคุณเอลิซาเบธเอ้ยไม่ใช่พอใจในบริการนะครับ ก็จะรบกวนพี่แจ็คยกนิ้วไลค์ให้หน่อย
ครับผมได้ครับ
แต่ถ้าพี่แจ็คเฉยๆเลยก็เหมือนเดิมครับ นั่งเฉยๆหล่อๆเหมือนเดิม บริษัทก็จะนำข้อมูลไปปรับปรุง
ครับ
มาลุ้นกันอีกรอบนะครับว่าเอลิซาเบธณวังบักกิงแฮมแดนอีสานจะได้ถ่ายรูปคู่กับพี่แจ็คสุดหล่อของผมหรือไม่นะครับผม มาลุ้นไปด้วยกันครับผมหนึ่งครับสองครับ และสามครับ ขอบพระคุณมากเลยครับพี่โอ้โหสองนิ้วมาอีกแล้วครับผมในฐานะตัวแทนโตโต้คาร์แล้วก็เซลล์เอลิซาเบธนะครับก็เหมือนเดิมครับพี่ขออวยพรให้พี่แจ็คและครอบครัวมีแต่ความสุขความเจริญตลอดไป
ขอบคุณครับ
ยินดีต้อนรับสู่ครอบครัวโตโต้คาร์ครับ ขอบพระคุณครับ
ขอบคุณครับผม
ขอบคุณนะครับ ขอบคุณครับ
ครับผม
สวัสดีปีใหม่ครับพี่
เช่นกันครับสวัสดีปีใหม่
ครับผม